Hello, my name is Jedi. Jedi and Mommy.
สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี้กับเจไดนะคะ มีนัดกับโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ เพราะว่าวันนี้เจไดมีนัดฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกเป็น Pfizer นะคะสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี เดี๋ยวเราไปถึงโรงพยาบาลแล้วมาดูกันว่าเขาจัดการกันยังไงนะเป็น ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเป็น Pfizer ฝาสีส้มค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะคะ เจไดพร้อมไหม
พร้อมแล้วเย้
โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์มีการลงทะเบียนให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีโดยแอปที่ชื่อว่าคูคิดค่ะ พอดีมีคุณแม่ที่แนะนำรู้จักกันก็เลยได้ลงทะเบียนเอาไว้ได้วันที่ สิบสี่ กุมภาพอดีเลยก็เลยพาเจไดเข้ามา รับวัคซีนวันแรกวันนี้ค่ะ จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสี่กันนะคะ วันนี้เรามาถึงโรงพยาบาลกันแล้วนะคะ พอมาถึงที่สมิติเวชก็ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นสี่เลย ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยดูแล แล้วก็อย่างแรกเลยมาถึงก็ต้องกรอกข้อมูลก่อน กรอกข้อมูลยินยอม มีใบสูติบัตรของน้อง แล้วก็บัตรประชาชนของผู้ปกครองที่พามาด้วยค่ะ ตอนนี้เรารอคิวอยู่ คนไม่เยอะเลย นี่ กำลังจะขึ้นเขียง <laughs> กำลังนั่งรอชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงกันก่อนนะคะ หลังจากที่กรอกรายละเอียดเสร็จแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ มาก <laughs> เด็กๆมาเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังนั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ อะไรนะคะ
จริงแล้วอยากใส่ชุดทันชิโร่มานี้
<laughs> ก็พี่พยาบาลก็คอย entertain ระหว่าง รอ
เอาตัวนี้ใช่ไหม
ไปฉีดวัคซีนกัน
แกะเองเลย
ค่ะ กำลังนั่งรอฉีดวัคซีนใช่ไหมครับ เยอะมากเลย สู้นะ <laughs> เด็กๆกำลังทยอยฉีดวัคซีนกัน
เชิญหันมาทางนี้ครับ
Oh no! ช่วงนี้แม่นึกว่าจะแย่ซะแล้วค่ะ แต่สุดท้ายพี่เจไดก็ยอม แต่โดยดีเก่งมากเลย ปรบมือให้ค่ะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้รอ รอดูอาการ สามสิบ นาที เป็นยังไงบ้างเจ็บไหมครับ
เจ็บนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อย นั่งเองแล้วเนาะ เจไดปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ เจ็ดนะครับ
กำลังจะเจ็ดขวบแล้วเนาะ โอ้โห แต่ว่าวันนี้เด็กๆที่มาเก่งมากเลยนะคะ ส่วนมากตัวเล็กตัวน้อยก็นั่งฉีดเองกันหมดเลย เดี๋ยวรอ สามสิบ นาทีแล้วก็ไปรับใบแล้วก็กลับบ้านได้ละค่ะ ตอนนี้นั่งพัก สามสิบ นาทีนะคะ รู้สึกว่าเวียนหัว อยากจะอาเจียนค่ะ
ไม่เกี่ยวกับแม่สักหน่อย
อ๋อเหรอคะ รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยทันเวียนหัวมากเลยอะค่ะ ใช่ไหมคะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเรา เราไม่พูดถึงการจัดการของโรงพยาบาลสมิติเวชเอ่อศรีนครินทร์นะคะสำหรับการฉีดวัคซีนเด็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ปี คิดถือว่าโอเคเลยทีเดียวเร็วมากเรามาถึงประมาณบ่ายโมงนิดๆเอ่อตอนนี้ไม่ถึงสองโมงเราก็ได้ฉีดแล้วค่ะ แต่ว่าคนก็ทยอยมาเรื่อยๆ เขาฉีดตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสาม เพราะฉะนั้นมันไม่มีเวลาฟิกที่แน่นอน เพราะถ้าใครว่างก็รีบมาก่อนเลย ก็จะได้คิวแรกๆก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เมื่อกี้เดินผ่านไปเคาน์เตอร์ตรงนู้นก็คนเยอะพอสมควรแล้วค่ะ แต่จะแอบบอกว่าพี่พยาบาลบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องๆที่แบบติดเรียนจริงๆ แล้วก็จองคิวไว้แล้วแล้วมาไม่ทันจริงๆ โทรมาบอกก่อนก็ได้ทางพยาบาลเขารอได้นะคะ แต่ว่าต้องโทรมาแจ้งล่วงหน้านะว่าโอ้เราจะมาถึงประมาณกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่พยาบาลเขาจะได้รอเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ภารกิจพาเจไดไปทำวัคซีนเข็มแรกก็เรียบร้อยดีนะคะ หลังผ่านไปก็ไม่มีอะไร ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเจได
ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ยังสบายดีเหมือนเดิม
เจ็บไหมครับ
ก็เจ็บนิดๆครับ
เจ็บนิดๆครับ มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ วันนี้เจไดและมัมมี่ลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ
Hello, my name is Jedi. Jedi and Mommy.